วันนี้เราจะมาดูนวดแขนนะครับ ถ้าใช้เข่านะครับ วันนี้ก็มาดูนะครับครั้งแรกเราก็เอาใหม่เลยเปิดประตูลมแขนนะครับ จับประตูลม
พี่นาลอง
ว่าถูกไหมนะครับพอเสร็จแล้วนับ1 ถึง 15นะครับ
แต่นั่น
ข้อห้ามข้อควรระวังคือเราจะเว้นข้อต่อประมาณ2นิ้วนะครับ2นิ้วบน2นิ้วล่างนะครับ
คือ
ถ้าเราต้องการนวดหนักๆนะครับ
คนที่
อย่างผมเมื่อวานสอยมะม่วงนวดหนักผมก็ใช้เข่า
ไม่ได้ใส่
นะครับ
รุ่น
นวดเลยนะครับ เข่า
ไม่ได้ตี
ตั้งบนใบเสร็จเลยนะครับ
ด่า อย่างเงี้ยตี
บางที
แม่
เราไปทำ
ไว้นั่น
ไปแล้วผมไปสอยมะม่วงนะครับผมก็เลยนั่นครับนวดปาก
ขึ้นที่ที่นอนที่
นะครับนวดเข่าเนาะเสร็จแล้วเข่าเราก็ใช้นี่เลยนะครับ กดเลยนะครับ
ก็ไปนั่งทำไม
อันนี้สำหรับคนนวดหนักนะครับผ่อนแรงเนาะ
เปลี่ยน ฮะไปนั่งอะไรเนี่ยถึงเปลี่ยน
ไปอยู่ป่า ไปอยู่บนเขานะครับ มีอาการเจ็บแขนผมเองเลย ผมก็ใช้เข่าให้เขาใช้เข่าเพราะว่าบางครั้งมือไม่ถึงนะครับ แต่ต้องระวังนะครับค่อยๆลงนะครับห่างจากข้อต่อประมาณสัก2นิ้วนะครับข้อต่อมา2นิ้วนะครับโน้มไปนะครับ นับ1 ถึง 5 1 2 3 4 5นะครับ ไปกลับนะครับ ลูกค้านิ่งเลยลูกค้าชอบไหมครับ ถ้าลูกค้าชอบหนักเขาจะชอบนะครับลูกค้าชอบไม่หนักเขาก็จะ ไม่ชอบนะครับ แต่นี่ผมชอบหนักๆเนาะสำหรับคนที่ต้องการนวดหนักๆนะครับ สามารถสลับขาได้เลยนะครับ แต่ต้อง save ตัวเองนิดนึงต้องสามารถที่จะ ถ่ายตรงนี้แค่2จุดพอนะครับค่อยๆโยกเบาๆนะครับ ใช้เข่าเนาะ พอเสร็จแล้วก็คลายเบาๆนะครับ
สามใบ
คนกล้ามเนื้อเนาะเสร็จแล้วมือแตะนะครับ เสร็จแล้วเราใช้เข่าบริเวณ แนว นิ้วกลางนะครับเราก็ต้องใช้เข่าเข่าก็กดเหมือนกันนะครับ ก็ใช้ เข่าเข้าหาเลยนะครับ แล้วกดนะครับ กดนะครับ กด โอ้ยหนังตุ๊บเลย ให้เว้นข้อต่อนะครับ ให้เว้นข้อต่อคือ2นิ้วห่างข้อต่อนะครับ ท่อนบนไม่ต้องไปกดนะครับ กดท่อนล่างพอ นะครับ รู้สึกยังไงบ้างครับ ได้แรงไหม นี่คือนิ้วตรงนี้เราใช้เยอะเนี่ยกล้ามเนื้อตรงนี้เราใช้เยอะเราต้อง นะครับ แต่ถ้าทางระวังก็คือให้เอามือจับแล้วก็กด นะครับเอามือนะครับกด นะครับ รู้สึกดีไหมครับ แล้วดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับเถิบไปฝั่งนี้ครับ
ถ้าเป็นว่านี่ก็เป็นทำไมสูตรเปลี่ยนชื่อ
เสร็จแล้ว เราก็มาเปิดประตูลมนะครับ ประตูลม15วิเหมือนกันนะครับ พอครบ15วิเราใช้เข่าด้านในใต้กล้ามเนื้อ biceps นะครับ biceps คือกล้ามเนื้อกดไปใต้กล้ามเนื้อ biceps นะครับ ถ้ากดบนกล้ามเนื้อเลยก็จะรู้สึกเจ็บนะครับ กดใต้ กล้ามเนื้อ biceps นะครับ
เป็นคือ
โยกไปนะครับโยกไป พอเสร็จแล้วเปลี่ยนขาเปลี่ยนข้างกดอีกฝั่งหนึ่งนะครับโดยใช้มือก็ได้ค่อยๆกด
ที่สองคน
แต่ผมถนัดใช้ แล้วนะครับทรงตัวต้องดีนะ ห่างจากข้อพับ2นิ้วนะครับ การทรงตัวสำคัญนะครับ อันนี้เทคนิคสำหรับคนที่นวดแล้วไม่มีแรงนะครับหรือแรงน้อยนะครับอันนี้ก็ช่วยได้นะครับ เพราะบางคนนวดแล้ววันหนึ่งนวด 5-6 คนนะครับจะรู้สึกอีกแบบหนึ่งรู้สึกเมื่อยมือไม่อยากจะ ใช้มือนวดนะครับเราก็ใช้เข่าได้ก็มีเทคนิคนะครับ เทคนิคการใช้เข่าเนาะ นะครับนวดไป นะครับ นับ1 2 3ขึ้น หรือว่า1 2 3 4 5ได้หนึ่งนิ้วนิ่งนะครับขึ้นนะครับ ห่างข้อพับ2นิ้วนะครับต้องระวังนะครับอย่าลืมข้อห้ามข้อควรระวังนะครับ แล้วก็นวดแนวกล้ามเนื้อเราจะไม่กดบนกระดูกเนาะแล้วแตะนะครับลงมานะครับ แล้วก็ใช้กดนะครับกด นะครับ เห็นไหมครับ ลูกค้านิ่งเลยลูกค้าชอบนะครับเนี่ยเราเห็นกล้ามเนื้อขยี้ได้นะครับขยี้ได้ถ้ารู้สึกเป็นก้อนเราก็ขยี้นะครับเห็นไหมครับง่ายมาก
ลูกค้านิ่งเลย
ง่ายนิดเดียว นะครับลูกค้านอนนิ่งๆเราอยากให้ลูกค้าตื่นก็กดนะครับเจอก้อนแล้วขยี้นิดๆลูกค้าจะรู้สึกนะครับ เป็นเพื่อนเราเวลานวดเนาะอยู่เพื่อนเรา
เป็นน้อยลูกค้านิ่ง
รู้สึกไงบ้างครับ
ลูกค้านิ่งเลยลูกค้าถึงนอน
อันนี้ก็รู้สึกดีเนาะใช้เข่านะครับร่วมกับการ นวดของเราในการ save ประหยัดมือนะครับ พอเสร็จแล้วคลายเสร็จด้านบนเนี่ยเราจะใช้ มือปกตินะครับอาจจะใช้เทคนิคคือเอามือค่อมไปแล้วกดนะครับเทคนิคเนาะ เทคนิคง่าย อันนี้ก็ร้องจ้าบเลยแต่ถ้าลูกค้าหนักจริงๆนะครับ ลูกค้าแบบผู้ชายกล้ามใหญ่ๆเราก็ใช้เข่าได้นะครับกดตามกล้ามเนื้ออะไรครับ ไตเสพนะครับ ไปเสร็จเนาะข้อต่อเราก็สามารถใช้ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็รู้สึกไหมครับเนี่ย
สุดนะ
นะครับใช้ได้เหมือนกันนะครับถ้าลูกค้าแบบตัวใหญ่ๆมาเนาะนะครับแล้วก็ถ่ายเขาถ่ายก็ปกติเนาะนวด
คนนี้โดน สุดหลังเลยใส่
นะครับ
มา
อันนี้คือการนวด แขนนะครับนวดแขนโดยใช้เข่าช่วยนะครับเพราะว่าบางทีเราไม่ไหวแล้วนวดคนที่4-5 ชั่วโมงมาแล้วเราก็สามารถช่วยได้นะครับคลายกล้ามเนื้อนะครับ นวดนะครับนวด กล้ามเนื้อเนาะเนี่ยนิ้วก้อยกดไปนะครับ กดไปนิ้วก้อยผมจะใช้3แนวแนวที่1ตรงกลางแนวที่2ข้างนิ้ว แนวที่3ข้างนิ้วอันนี้เหมาะสำหรับคนที่นวดกับหมอนวดพิการเพราะว่าเขาจะใช้นิ้วเยอะนะครับเรานวดตรงนี้จะถ่ายรู้สึกดีครับนวดแนวที่1แนวที่2ด้านในแนวที่3ด้านนอกนิ้วหนึ่งจะมีทั้งหมด3แนวนะครับเราก็จับ ดึงดึงดึงนะครับ ดึงดึงดึงนะครับ ดึงนะครับ ปกติเราก็จับนะครับถ่ายปกติเปลี่ยนกับ1 2 3นะครับ แล้วก็ขึ้นไปเหมือนเก่าเลยนะครับแต่แค่ใช้ เข่าช่วงที่เป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่นะครับมัดใหญ่ๆเนาะ จับคลายคลายนะครับ stretching ยืดนะครับ
มันอาจารย์แซมดูอาจารย์แซมเนี่ยสถานที่ของนี้
ยืดนะครับยืดแล้วก็ยืดตัวด้วย
อ๋อนั่นของพี่อ้อพี่อ้อตามยัง
รอได้ฝึกผ่อนคลายเนาะ รู้สึกไงบ้างครับ
พี่อ้อเขาผ่านอะไรนะแค่
เบาไหม
ลูกหรือใบแค่เอาลูก
รู้สึกเบาเลยนะครับ
แล้วก็อีกซองนึงอ่ะ
โอเคแล้วเทปต่อไปเราจะเป็นการนวดอะไรครับ
ซองนึง
นวดท่าตะแคงนะครับ เดี๋ยวดูท่าตะแคงต่อนะครับ
แล้วก็อินเดียเฮดของยายนี่ที่รัก
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ แล้ววันนี้เราก็นวดแขนเรียบร้อยหมดแล้ว ก็ห้ามว่าควรระวังนวดตะแคงต่อนะครับ
นี่นี่